สวัสดีนักเรียนทุกคนนะครับ ผมชื่อปรวินอินอ้นนะครับ หรือว่าครูเป้านั่นเอง วันนี้นะครับครูเป้าจะมาสอนเรื่องตัวสะกดไม่ตรงตามมาตราในหมวดของวิชาภาษาไทยนะครับ เดี๋ยวครูเป้าจะบอกก่อนนะครับว่า อธิบายว่าตัวสะกดของไทยเรานะครับ มีด้วยกันกี่มาตราแล้วก็มีอะไรบ้างนะครับ มาตราตัวสะกดทั้งหมดมี 9 มาตรา 8 ตัวสะกดได้แก่ แม่กก แม่กล แม่กด แม่กบ แม่กง แม่กลม แม่เกิล แม่เกย และก็แม่กอกานะครับ ทั้ง 8 ตัวนะครับ จะมีตัวสะกดยกเว้นตัวสุดท้ายนะครับ แม่กอกา ซึ่งเราจะเขียนด้วยตัวสระเท่านั้น ไม่มีตัวสะกดนะครับ มาตราตัวสะกดที่ไม่ตรงมาตราหมายถึง รูปของตัวสะกดที่ไม่ตรงมี 4 มาตราคือ แม่กก แม่กล แม่กด แล้วก็แม่กบนะครับ ที่ว่ารูปไม่ตรงกับมาตราเป็นยังไง เดี๋ยวครูเป้าจะอธิบายให้ฟังในแต่ละมาตรานะครับ แม่กกครับ ปกติรูปตัวสะกดคือกอไก่นะครับ เช่นคำว่ารักนะครับ รอไม่หันอากาศกอรักนะครับ เราสะกดด้วยแม่กกกอไก่ เวลาเราเขียนเราก็เขียนด้วยตัวกอไก่เป็นตัวสะกด อย่างนี้แล้วนะครับ เราเรียกว่ารูปปกติไม่มีปัญหาครับ รูปตรงตามมาตรานะครับ ส่วนรูปที่มันไม่ตรงนะมันเป็นยังไงครับ เรามาดูตัวแรกนะครับ ขอไข่เช่นคำว่าสุนัขนะครับ สังเกตคำว่านักนะครับเวลาเราอ่านเนี่ยเราอ่านว่านอไม่เห็นอากาศกอนักใช่ไหมครับ สะกดด้วยตัวกอไก่ แต่เวลาเราเขียนเนี่ยเราเขียนด้วยตัวขอไข่แทน รูปมันจึงไม่ตรงนะครับเขาถึงเรียกว่า รูปตัวสะกดไม่ตรงมาตรานะครับ ตัวคอควายก็เช่นกันครับรอโอ เวลาเราอ่านนะครับรอโอกอโรคนะครับ เวลาอ่านแต่เวลาเราเขียนเนี่ยเราเขียนตัวคอควายแทนตัวสะกดนะครับ รูปมันจึงไม่ตรงนะครับ คอระฆังเช่นเมฆกรอเช่นจักรคอรอเช่นสมัครนะครับ มาตราตัวต่อมาครับแม่กล ปกติรูปตัวสะกดคือนอนหนูเช่นคนนะครับคอโอนอคน รูปที่ไม่ตรงได้แก่ตัวแรกครับยอหญิงเช่นคำว่าขวัญนะครับ เราเขียนด้วยขอวอไม่หันอากาศยอหญิงนะครับ ขวัญ แต่เวลาเราอ่านเนี่ยเราจะอ่านว่าขอวอไม่หันอากาศนอขวัญนะครับ ซึ่งรูปมันไม่ตรงกัน แต่เวลาเราอ่านออกเสียงแม่กลคือนอนหนูนะครับ ตัวนอนเนนะครับ เช่นคำว่าคุณ รอเรือเช่นคำว่าหาร ลอลิงเช่นศีล ลอจุฬาเช่นวานนะครับ มาตราแม่กดครับปกติรูปตัวสะกดคือดอเด็กเช่นรถนะครับลอโอดอรถ รูปที่มันไม่ตรงก็จะได้แก่นะครับมาตรานี้จะมีตัวที่มันไม่ตรงรูปหลายตัวอยู่เหมือนกันนะครับเรามาค่อยๆดูกันทีละตัวละกัน ตัวแรกครับชอช้างเช่นคำว่าบวชนะครับบอใบไม้วอแหวนชอช้างบออัวดอบวชคือคำสะกดนะครับแต่เวลาเราเขียนเราใช้ตัวชอช้างแทนตัวดอเด็กนะครับ รูปไม่ตรงนั่นเองซอโซ่เช่นการ์ดดอชดาเช่นกด ตอปันตักเช่นปรากฏ ทอสันฐานเช่นอิฐทอนามันโทเช่นครุฑนะครับมีต่ออีกนิดนึงครับ ทอผู้เฒ่าเช่นพัฒนาครับตอเต่าเช่นเขตตอรอเช่นฉัตรทอถุงเช่นรถทอทหารเช่นบาททอธงเช่นพุทธสคสลาเช่นทิศสบฤษีเช่นพิษ สอเสือเช่นโอรสนะครับ และตัวสุดท้ายครับแม่กบ ปกติตัวสะกดก็คือบอใบไม้ครับเช่นคำว่าพับนะครับ พอไม่เห็นอากาศบอพับนะครับ รูปที่ไม่ตรงก็จะได้แก่ตัวแรกคือ ตัวแรกนะครับปอปาเช่นคำว่ารูปนะครับรออู บอรูปนะครับเวลาอ่านตัวสะกด สะกดด้วยตัวบอใบไม้แต่เวลาเราเขียนด้วยตัวปอปาแทนนะครับรูปมันจึงไม่ตรงนะครับพอพานเช่นภาพฟอฟันเช่นยีราฟพอสำเภาเช่นโลภนะครับ เอาละทีนี้นะครับครูเป้ามีคำถามท้ายบทเรียนนะครับ ลองดูซิว่านักเรียนจะมีความเข้าใจในเรื่องบทเรียนนี้มากแค่ไหนนะครับสามารถตอบคำถามได้หรือเปล่า มาดูกันนะครับ ข้อใดสะกดด้วยมาตราตัวสะกดแม่กกครับ ระหว่างข้อ 1 กับข้อ 2 นะครับนักเรียนลองสะกดคำสองคำนี้ดูนะครับว่ามันใช้ตัวสะกดอะไรนะครับ คำตอบนะครับสำหรับข้อนี้คือ ข้อ 2 นะครับเมฆรานะครับมเอกเมฆนะครับเสียงแม่กกส่วนข้อที่1นะครับอ่านว่า ปกรณ์นะครับ ปกรณ์กอนก่อนนอนหนูนะครับแม่กลนะครับไม่ใช่แม่กกนะครับ ข้อนี้ครับมาตราตัวสะกดแม่กดล่ะครับคือข้อใด ระหว่างข้อ 1 กับข้อ 2คำตอบนะครับ ข้อ 2 ครับกบฏนะครับอ่านว่ากบฏบโอดบทนะครับแม่กดส่วนข้อที่ 1 อ่านว่าดอาบดาบชัดเจนครับตัวสะกดบอใบไม้ตรงมาตราด้วยนะครับบอใบไม้ ข้อสุดท้ายครับ ข้อใดสะกดด้วยมาตราตัวสะกดแม่กบครับ ข้อ 1 หรือข้อ 2 ครับ คำตอบนะครับ ข้อที่ 1 ครับกรอาบกราฟนะครับ อ่านออกเสียงแม่กบนะครับ กราฟ ส่วนข้อที่ 2 นั้นอ่านว่าบาทนะครับบอาดอบาท แม่กดนะครับ ไม่ใช่แม่กบ เอาละครับสำหรับวันนี้นะครับครูเป้าก็ขอจบการสอนเรื่อง ตัวสะกดไม่ตรงตามมาตราไว้แต่เพียงแค่นี้นะครับ และเราจะเจอกันใหม่ในบทเรียนข้างหน้านะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ